คลิปนี้เอาใจสาย hip สายทริป สายท่องเที่ยวนิดนึงนะครับ เพราะว่านี่คือ สิบ อันดับถนนเส้นที่ชิค cool เท่ หรือน่าไปเดินมากที่สุดในโลก โดยการจัดอันดับของนิตยสาร Time Out ครับ ใช่แล้วครับ ทุกปีนะครับ Time Out Magazine จะมีการสำรวจอัปเดตบรรดาสถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆ รวมถึงร้านอาหารเจ๋งๆ ทั่วโลก และนี่คือ สิบ ถนนที่เจ๋งที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มกันที่อันดับ สิบ ครับ อันดับ สิบ ถนนนี้ชื่อว่ากอนเซเดเซนบาร์เซโลนาครับ ถนนแห่งนี้ถูกปรับให้กลายเป็นย่านคนเดิน ทำให้ย่าน เอ็กซัมเพลไม่รู้สึกน่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ ความยาวกว่า หก กิโลเมตร ตัดผ่านใจกลางเมือง ตั้งแต่สวนสาธารณะควนมิโรไปจนถึงปาเซชเดซานโจอัน ถนนสายนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาที่เรียบง่าย แล้วก็เต็มไปด้วยร้านอาหาร บูติก ร้านนั่งชิล แล้วก็แฟชั่นต่างๆ ที่สำคัญราคาไม่แพงครับ ถ้าใครชอบชาบูสไตล์จีนก็มีให้กิน ร้านขายผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ ซี บี ดี หรือว่ากัญชาก็มี ร้านเสริมสวยก็มี หรือใครที่อยากไปจิบนะครับ บาร์แวมุตชิลๆ ร้านทับทิมสเปนแสนอร่อยก็มี ว่ากันว่าถ้าใครไปถนนสายนี้ต้องลองไปที่ร้าน The Michele นะครับ ไปชิมพิซซ่าสไตล์เนเปิลแท้ๆ หรือไปชิมเจลาโต้อร่อยที่สุดในเมืองก็ว่าได้ แล้วก็ไปดื่มแวมุตแบบคลาสสิกที่ร้าน Morofi ซึ่งบอกได้เลยว่าให้อารมณ์มากๆอ้อยามค่ำคืนว่ากันว่าบาร์ แอล จี บี ที คิว พลัส ที่นี่ก็คึกคักสุดๆ โดยเฉพาะร้านที่ชื่อว่า Princella Cafe ครับ อันดับ เก้า ถนนชวาซาโดริ โตเกียว ใช่แล้วครับ ย่านซังเงินจายะของโตเกียวอยู่ห่างจากชิบูย่าแค่ สอง สถานีรถไฟ ใครจะรู้ครับว่านี่คือย่านที่ผสมผสานความลงตัว ระหว่างความตื่นเต้นของใจกลางเมือง กับบรรยากาศอันเงียบสงบของย่านที่พักที่อยู่อาศัย ถนนสายนี้ชาวาดะโดรินะครับว่ากันว่าทุกบ่ายวันอาทิตย์จะปิดถนนไม่อนุญาตให้รถวิ่ง และก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่คนที่ไปเดินเท้าสำรวจถนนที่มีชีวิตชีวา ไปสำรวจบาร์คาเฟ่สุดชิค ร้านขายของชำซึ่งเต็มไปด้วยร้านเบเกอรี่น่ารักน่ารักด้วยครับ แนะนำครับร้านอาหารอย่างซันชาโมนิก้าบรรยากาศสุดโมเดิร์นสุดชิค หรือว่ากูตาร่าคอฟฟี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องครีมโซดาสุดอลังการ นอกจากนี้ยังมี Carrot Tower ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแยกนี้เอง คุณสามารถไปชมวิวบนชั้นดาดฟ้ามองเห็นวิวกรุงโตเกียวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาฟรีเลยครับ อันดับ แปด ถนนอานาโด ควิเนตา ริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลครับ ย้อนกลับไปไม่นานครับ นี่คือย่านทาโฟโกที่เคยเป็นเมืองร้าง แต่หลังจากช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาถนนสายนี้ถูกปรับให้กลายเป็นแหล่งรวมร้านอาหารสุดฮิต ปัจจุบันก็เลยคึกคักสุดๆครับ ร้านซ่อมรถยนต์เก่าๆ ถูกแปลงสภาพกลายเป็นร้านอาหาร เป็นบาร์สุดชิค เป็นที่ที่ผู้คนมานั่งสังสรรค์กันยามค่ำคืน ร้านอาหารบาร์เก่าแก่เหล่านี้นะครับเต็มไปด้วยฮิปสเตอร์ที่มักจะแวะเวียนกันเข้ามา มาชิมไวน์ชั้นเลิศ อาหารเลิศรส หรือว่าใครก็ตามแต่ที่ชอบเครื่องดื่มค็อกเทลเท่ๆ แถวนี้ก็มีเหมือนกันครับ ที่สำคัญมีร้านพิซซ่าแป้ง sourdough ฝีมือเชฟชาวนิวยอร์กที่เพิ่งจะได้รับรางวัลไปด้วย แล้วก็ยังมีเครื่องดื่ม signature ของร้านที่ชื่อว่า Coutinho Bar ซึ่งเป็นร้านแรก ๆ ที่เปิดในย่านนี้ครับ เมนูของพวกเขาเท่มาก ๆ ทำเป็นเหมือนแฟชั่น magazine ถ้าใครอยากลองเครื่องดื่มรสชาติแปลกใหม่ ก็ลองดูครับ อย่างเมนู Miss Dynamite หรือ Meu Amor ที่ว่ากันว่ามีส่วนผสมของจินสตรอเบอรี่ และก็เวอร์มุตขาวไวน์ sparkling และน้ำตาล อร่อยสุด ๆ ไปเลย อันดับ เจ็ด ถนนรัวดาโบวิสตาลิสบอน โปรตุเกสครับ กรุงลิสบอนเองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ อย่างถนนรัวดาโบวิสตาเอง ก็เคยขึ้นชื่อเรื่องสถานบันเทิงยามค่ำคืน แต่ปัจจุบันมันมากกว่านั้น เพราะมันกลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้าท้องถิ่น มี brunch สำหรับครอบครัว มีร้านอาหารสำหรับสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูง ถนนแห่งนี้อยู่ติดกับ Time Out Market ต้นตำรับ ซึ่งถือเป็นตัวแทนของบทบาทใหม่แห่งย่านนี้ ถนนเส้นหลักใจกลางเมืองแห่งนี้ก็เลยเต็มไปด้วยร้านอาหาร ร้านกาแฟ ผับบาร์ แล้วก็ร้านค้าใหม่ๆ โดยเฉพาะใครที่อยากจะไปซื้อสินค้าแฟชั่น ออร์แกนิกแท้ๆ สัญชาติโปรตุเกสต้องไปร้านนี้เลยครับ Plus สามห้าหนึ่ง ว่ากันว่ามีเสื้อผ้าแนว minimal style สังเกตฉลากรูปปลาฉลามสีสันสดใสที่ห้อยอยู่บนเพดานได้เลย นอกจากนี้ยังมีอีกหลายร้านที่เก่าแก่และก็น่าสนใจ รวมถึงใครที่อยากดื่มไวน์ธรรมชาติแบบสไตล์โปรตุเกสให้ไปที่ Boavista Social Club ร้านนี้สะท้อนความเป็นเทรนด์และก็รสนิยมของคนโปรตุเกสได้เป็นอย่างดีครับ อันดับ หก ถนนจาลันเปตาลิง กรุงกัวลาลัมเปอร์ ใกล้ๆนี้เองครับ ใครที่อยากจะไปก็มาเลเซียไปกันได้ครับ เพราะว่าถนนแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งรกรากของชาวจีนกลุ่มแรกที่อพยพมาในศตวรรษที่ สิบเก้า และถนนแห่งนี้ตอนนี้ก็กลับมา popular อีกครั้ง คุณจะได้พบกับวัดเก่าแก่ที่สุดของกรุงกัวลาลัมเปอร์ อยู่เคียงข้างอาคารพาณิชย์สไตล์ colonial ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นร้านอาหารแล้วก็บาร์สุดชิค ถ้าใครที่อยากจะไปนั่งดื่มกาแฟชิลๆสักแก้ว หรือไปหา brunch อร่อยๆ หรือจะแวะไปตามร้านโกปีร้านกาแฟสไตล์ท้องถิ่นแบบที่คล้ายๆบ้านเราก็มีนะครับพอตกกลางคืนคุณก็สามารถไปปาร์ตี้ได้ ไม่ว่าคุณจะชอบแนว beat แจ๊สหรือเรเก้ถนนย่านนี้มีหมด แล้วอาหารสไตล์โมเดิร์นที่เรียกกันว่าช็อกชาฟูสโตก็เป็นอาหารสไตล์มาเลเซียนแท้ๆ ที่คุณไม่ควรพลาดเช่นเดียวกัน ส่วนบาร์ครับ แนะนำบาร์ Small Shifting Space บาร์เล็ก ๆ ที่ว่ากันว่าบรรยากาศเป็นกันเองสุดๆ แล้วก็มีค็อกเทล แล้วก็มีไวน์ธรรมชาติจากทั่วโลกด้วย แนะนำแนะนำอันดับ ห้า ถนน Commercial Drive เมืองแวนคูเวอร์ครับ แม้ว่าแวนคูเวอร์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ถนน Commercial Drive ยังคงเป็นตัวเองอย่างมากนะครับ ยังคงมีความโดดเด่นทั้งร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดร้านกาแฟชื่อดัง หรือแม้แต่ร้านที่เป็นแฟรนไชส์ดัง ๆ ของโลกอย่าง McDonald's Starbucks ก็มีเต็มไปหมด แต่แนะนำครับ ถ้ามาเดินแถวนี้ต้องไปร้านเสื้อผ้าบูติก แล้วก็ไปดูสินค้าแนววินเทจแล้วก็สินค้า fair trade จากต่างแดน ที่เรียกว่าเป็น Wonder Emporium Paranada ถึงแม้จะมีร้านแฟรนไชส์ค่อนข้างเยอะ แต่เอกลักษณ์ความเฉพาะตัวของ Commercial Drive ยังมีแบบเต็มๆ ใครที่ชอบความเป็นท้องถิ่น ที่นี่ก็มีร้านกาแฟฮิปสเตอร์แบบท้องถิ่น มีร้านโบว์ลิ่งแบบครอบครัว แล้วก็มีร้านหนังสือมือสองไม่น้อยกว่า สี่ ร้านทีเดียว แนะนำครับ ใครมาแคนาดาต้องไปถนน Commercial Drive ครับ อันดับ สี่ ถนนกัวเตมาลาบูโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา ฉากหลังของบูโนสไอเรสได้รับการยกย่องอย่างสมเกียรตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เต็มไปด้วยร้านอาหารที่ได้รับการรับรองจากมิชลินไกด์อย่างที่ถนนกัวเตมาลาแห่งนี้ต้องยอมรับครับว่าใครชอบกินสเต็กที่นี่คือสวรรค์เลย นอกจากนี้ถนนแห่งนี้ยังมีร้านอาหารที่ได้รับการยกย่อง แล้วก็ให้มิชลินสตาร์ถึง สอง แห่งด้วยกัน อย่างร้านปาเลโมหรือว่าร้านดอนฮูลิโอนั่นเองครับ ใครที่มาแถวนี้ต้องไป สอง ร้านนี้ ส่วนใครที่ชอบกินสเต็กบวกกับการกินไวน์มาลเบกแบบ Argentinian แนะนำเลยครับว่าถนนแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารเลิศรสสเต็กกับไวน์อย่างแท้จริง ที่สำคัญยังเป็นย่านประวัติศาสตร์ที่ให้เรียนรู้ว่าที่มาที่ไปของบูโนสไอเรสมีอะไรบ้างนะครับ แนะนำครับ ลองไปชิมเนื้อสัตว์รมควันชาชูรี่ สลัดสูตรพิเศษ แล้วก็อาหารจากร้านเอลปริฟาริโดร้านอาหารย่านเก่าแก่แบบชนบท บอกได้คำเดียวว่าคุ้มสุดๆ นอกจากนี้ยังมีไอศครีมตามสไตล์คนท้องถิ่นที่ร้านโอบาราโดฟลอริดาก็คือที่สุดเหมือนกัน ลองไปกันได้ที่บัวโนสไอเรสครับ อันดับ สาม ถนน East สิบเอ็ด Austin Texas ครับ ถนนนี้ยาวแค่ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของ ไอ สามสิบห้า นี่คือถนนที่สะท้อนจิตวิญญาณของเมืองออสตินได้ดีที่สุด แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าถนนสายอื่นๆ แต่ถนน East สิบเอ็ด ก็เป็นที่รักของคนท้องถิ่น ด้วยการรวบรวมร้านค้า ร้านอาหาร บาร์ แล้วก็สถานที่เจ๋งๆก็อย่างครบครัน สายแฟชั่นต้องไปเลือกซื้อรองเท้าบูทหนัง ที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ท้องถิ่นที่ร้านเฮมครับ ส่วนสายกินต้องไปลองเนื้ออกรมควันสุดอร่อยที่ร้าน Franklin Barbecue หรือจะไปลองแฮมเบคอนไข่ดาว ชีสพริกมันโต ที่ร้าน Paperboy บนดาดฟ้าบรรยากาศก็ชิลทีเดียว ที่สำคัญถนนแห่งนี้เขาจะมีการแสดงดนตรีสดในหลาย ๆ บาร์ อย่างเช่นที่ Kenny Dorham Backyard ก็ลองไปดูได้ครับ นอกจากนี้ยังมีที่พักผ่อนร่วมสมัยสไตล์โมเดิร์นอย่างร้าน Frances Modern Inn ด้วย ใครไปเมืองออสติน ถนนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดมาถึงอันดับที่ สอง แล้วครับ อันนี้ใกล้บ้านเรามาก และคนไทยก็ไปกันเยอะครับ ถนนฮอลลีวูดฮ่องกงนั่นเอง ฮอลลีวูดเป็นหนึ่งในถนนที่เก่าแก่ที่สุดของฮ่องกงครับ เส้นทางสายสำคัญที่คึกคักแห่งนี้ ตัดผ่านเซ็นทรัลและเซิงหวัน มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งว่ากันว่าเก่าแก่กว่าย่านบันเทิงชื่อดังของลอสแองเจลิสซะอีก ตามตำนานบอกกันว่าถนนนี้น่าจะได้ชื่อมาจากต้นฮอลลี่ ที่เคยเรียงรายอยู่สองข้างทาง แต่ปัจจุบันถนนฮอลลีวูดกลายเป็นแหล่งรวมของสถานที่เจ๋งๆ ใหม่ๆของเมือง เดินยาวๆ หนึ่ง กิโลเมตรครับ คุณพบกับทุกสิ่ง ตั้งแต่วัดมังกรแฝดไปจนถึงบันไดเลื่อนกลางแจ้ง ที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง Chungking Express ของหว่องกาไวในยุค เก้า สิบ นอกจากนี้ร้านค้าร้านอาหารและบาร์เลิศรสมีเยอะแยะเต็มไปหมด Dining Room แบบที่ได้ดาวมิชลินก็มีเหมือนกัน ดังนั้นไปเดินเองแล้วกันครับ ย่านนี้บอกเลยว่าคนดัง ๆ ของไทยไปเดินกันเพียบ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ครับ ถนน High Street เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย อันนี้ไม่ใช่ความลับอะไรครับ เพราะว่าเมลเบิร์นเนี่ยเต็มไปด้วยถนนสายเจ๋ง ๆ อยู่เยอะมาก ๆ ทั้งถนนสมิธถนนเกอร์ทรูดก็เคยติดกันดับในอดีต แต่ณปัจจุบันต้องไป High Street ครับ เพราะสิ่งที่น่าจับตาที่สุดก็คือย่านสุด hip อย่าง North Coast Turnberry เดินทางสะดวกใจกลางเมือง ไปรถรางสาย แปดสิบหก ถึงเลย ถนน High Street ได้รับความนิยม เพราะว่ามีร้านค้าท้องถิ่นหลากหลาย ถูกใจทุกผู้ทุกคน มีร้านทาร์ตโปรตุกีสแท้ ๆ อย่างร้านคาซานาตาร้านไวน์ท้องถิ่นอย่าง Northside Wines และถ้าใครอยากจะโยกย้ายสะโพกยามค่ำคืน ไปได้ที่ Francesca Bar ร้านแห่งนี้รอคุณอยู่ นอกจากนี้ยังมีร้านวินเทจ ร้านคาเฟ่ชิคๆ แล้วก็มีร้านลาซานญ่าสุดพิเศษที่ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ลาซานญ่าบอกได้คำเดียวว่าถนนแห่งนี้ใครไปก็หลงไหลอย่างแน่นอน แถมใครอยากไปดูคอนเสิร์ต เขาก็มีสถานที่จัดแสดงดนตรีสดมากมายยามค่ำคืนที่ถนน High Street นะครับ อย่างร้านในตำนาน Croxton Band Room หรือร้านที่ชื่อว่า High Note แล้วก็ Short Kickers มีดนตรีให้ฟังทุกแนวครับ เพราะฉะนั้นใครไปเมลเบิร์นอย่าพลาด High Street เด็ดขาดครับ ไปยังไงกันบ้างครับ สายชิค สาย street ใครที่ไปเมืองเหล่านี้อย่าลืมแวะไปนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากกันด้วยทำคอนเทนต์ได้เยอะทีเดียว ทั้งสายกิน สายค็อกเทลบาร์ สายช้อปปิ้ง สายวินเทจ รวมไปถึงสายนั่งร้านผับบาร์ยามค่ำคืน ถนนเหล่านี้ตอบโจทย์คุณทั้งหมดเลยครับ